สวัสดีครับสวัสดีครับผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคาเนนะครับผมแซมมี r ีโว่สมาร์ทแคปสวยๆมาแนะนำา1คันนะครับเป็นรถปี2020นะครับเป็นต้นปี2020นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะแคปเตียเกียร์ธรรมดาครับได้หลังคาแคลร่บอยเสมอเก่งนะครับตัวนี้นี่คันนี้ยังเป็นหน้า Z-Edition อยู่นะครับผมนี่นะเลขไม่หนึ่งแสน 3 0 0พกิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะสวยๆนะครับคันนี้นี่นะอ่ะดูด้านหน้าก่อนเลยด้านหน้าก่อนนะนี่หน้าเซตนะครับ6 8 9 2นะครับก็ไฟหน้าก็เป็นหลอดไส้มาตรฐานนะครับสีออกส้มๆเหลืองๆนวลๆนะครับไฟตัดหมอกเช่นกันนะครับกระจังหน้าเป็นโคเมีมอันนี้เป็นสีดำเงานะครับ ดูหมอ้อน้ำก่อนหมอ้อน้ำเดเดิมสวยๆนี่เนี่ยลม้ลมๆแบบนี้คือปกตินะครับพอลดตามการใช้งานนะนี่นะดูพุกยึดอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับครบถ้วนนะครับไม่มีหายนะครับไม่มีหายนะนพุกยึดต่างๆนะหมอ้อน้ำเเดิมครับนี่ชัดเจนนะครับมาร์กจากโรงงานเนี่ยมาร์กจากโรงงานไหมขีดเขาขีดตรงกันอยู่เลยนี่เช่นกันตรงนี้ไนะตรง เห็นไหมมันขีดมาเลยจากโรงงานเนี่ยเป็นมาร์กเอาไว้แล้วก,ก็ดูเนี่ยน็อตที่ยึดหม้อน้ํากับคานหน้านะสวยหัวน็อตต้องสีดํานะครับตัวอาชัดเจนนะครับคานไม่เงาอันนี้ต้องคมๆแบบนี้นะครับรูกลมๆคมๆนะครับแก้มขวาต้องมีโลโก้โตโยต้านี่เห็นไหมนี่โลโก้โตโยต้าเห็นไหม นี่นะครับผมแก้มขวาเดิมซอกด้านในต้องมีตัว R เห็นะมีตัว R แล้วก็หัวน็อตเดิมๆต้องแบบนี้นะครับแล้วก็ฝาต้องมีโลโก้โต,โตโยต้าเช่นกันนะครับนี่เดิมๆแล้วก็รอยอาร์ต่างๆต้องมีนะซิลเลอร์ยาแนวไล่มาต้องไม่มีขาดจิกไปต้องนุ่มๆที่นิ้วนะครับคมๆนะไล่มาไล่มาแล้วก็ สติกเกอร์ต้องต้องมีนะครับต้องมีแล้วไม่ต้องมีแล้วต้องไม่มีรอยแกะต้องไม่มีรอยแกะแล้วไม่มีสีพ้นที่มันแลบเข้ามาข้างในนะครับรอยอาร์ฟเดิมแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องมีสติกเกอร์ใสๆตรงนี้2จุดนะครับนี่นะบางคันบางทีมันก็อาจจะหลุดหายไปนะไม่เป็นไรนะครับเพราะบางทีนกมันตามการใช้งานนะแต่ว่ามันต้องมีฝั่งละ2นะครับอันนี้2แล้วก็ อันนี้ก็ต้องสองใชเนี่ยก็สองเหมือนกันนะครับไล่มาไล่มาเนี่ยเนี่ยดูคมๆแบบนี้แหละไล่มานี่เห็นไหมเหมือนกันนี่ตัวแอลนะซอกเพิค์สวยแล้วก็เนี่ยรอยอาร์คอะไรต่างๆที่ขวาก็มีเหน็นไหมห้องเครื่องแห้งๆสวยๆนะแล้วก็แก้มซ้ายต้องมีโลโก้โต้ต้าเช่นกันเหน็นไหมชัดเจนแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ใสๆเช่นกัน ฐานแบตเตอรี่นี่สำคัญนะครับต้องดูว่าต้องไม่เป็นสนิมนะนี่สวยนะครับแพนเทจเฟบบรี่ีี20หมุดยึดซ้ายขวานะครับต้องไม่มีรอยแกะรอยแงะนะครับสติกเกอร์มอ,อต้องอยู่นี่เดิมทั้งลำนะเดิมทั้งลำแน่นอนนะครับคานเคิร์นตัวแอลชัดเจนนะเดิมทั้งลำนะครับปิดดูหน้าชัดๆหน่อยอ่ะดู สวยๆนะครับคันนี้เป็นจำลืมแจ้งเป็นตัวรุ่น e นะครับรุ่น e ไม่ใช่ตัว j หรือ j พันรุ่น e ก็คือเป็นตัวกลางก่อนเป็นตัว g นะครับเป็นตัว e ตัว e จะได้แม็กจากโรงงานลายแบบนี้คอ16นิ้วนะครับคันนี้แซมตรวจสอบยางแล้วยางปี2022นะครับการเก็บนาของแซมก็เนี่ยครับก็จะมีการชนหน้าแก้มหน้าซ้าย เวลาทำเก็บงานนี่คือไม่ได้มีการแกะตัวถังนะครับไม่ง้นจะกลายเป็นรถมีตำหนิเราก็จะทําสีนะครับแล้วก็เอาหนังสือพิมพ์เนี่ยมาพ่นเอาอปิดแล้วก็พ่นเพื่อไม่ให้โดนละอองสีแล้วก็ไม่มีการแกะเชินงานนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผมนี่นะคันนี้ดูแล้วโครงสร้างเดิมๆนะครับนี่นะพาสีชัดเจนครับ9กาวนะกระจกพับไปฟ้ารับไปฟ้านะครับสติกเกอร์เดี๋ยวลอกออกให้นะครับสติกเกอร์นะสมาร์ทแคปมา ตัว e นะครับนี่สมาร์ทแคปเปิดได้นะครับประมาณนี้ตาะแคปก็มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับมีการฉีกขาดนะครับประตูแคปเห็นไหมดูยาแนวจิกไปรอยเล็บชัดเจนนะครับซอกอะไรต่างๆสวยงามเห็นไหมรอยอาร์ arc, สวยนะครับแล้วก็คําเตือนตัวสติกเกอร์นี้ต้องมีนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาต้องมีนะครับนะเราก็ดูแคปสวยนะครับนี่เห็นไหม ซอกประตูอะไรสวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับเราก็ดึงต่อ,อมาคมชัดนะครับแก้มซ้ายเสาเอเห็นไหมไม่มีรอยไขนะครับเดิมๆนะครับคันนี้ถุงลมนิรภัย2ลูกมาตรฐานนะครับคอนโซลสีดำสนิทแล้วตรงนี้เป็นสีเงินๆนะครับไม่ใช่โครเมียมนะประตูะแกะ เกะมาตรฐานก็สองตำแหน่งนะครับมามาตรวจสอบสำเนรรถกันนิดนึงรถปีเดี๋ยวนะมันมืดอ่ะด้นนี้ดีกว่ารถปี2020 2020นะครับ150เรียงมา2มาอง4้อาคาอคเนแคปปิตอนนะครับภาษีของสมาร์ทแคปจะอยู่ที่ดูก่อนเดี๋ยวนะฮะโอ้ยอ่ะ 1,350บาทนะครับภาษีของเขานะสวยๆนะภา,ายในก็เป็นเบาะผ้านะครับต้องฟอกนะครับเดี๋ยวฟอกจัดการให้นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใจใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะพวกเนี้ยจัดก,การให้คันนี้เป็นเกียร์เดินหน้า6สปีดนะครับก็มาตรฐานเลย CD, usb mp 3 Air เป็นแบบแมนนวลมาตรฐานนะครับ,บกอ็อันนี้ก็ มีกระจกแต่ไม่มีไฟนะครับอันนี้ก็ช่องใส่แว่นปกตินะครับไฟสองทันที่มาตรฐานนะครับม,มาดูในส่วนของลูกกระบะนิดนึงรอยอาร์คจะอยู่นี่นะครับอาจจะมองไม่เห็นนะรอยอาร์คอยู่นะสะโพกซ้ายเดิมๆนะครับสโพกซ้ายเดิมๆตรวจสอบแล้วเดิมๆไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับช่วงล่างก็สวยงามเห็นไหม แหนบเพาต่างๆสวยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับด้านท้ายไม่ได้มีประเด็นอะไรแต่ว่าจะมีนิดน,นึงคือตัวแคดดบอลเนี่ยขามันหักนะเดี๋ยวแซมเปลี่ยนขาตัวใหม่ให้เพื่อเปิดได้ใช้งานได้นะเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงเลยนะรุ่น E ีนะครับรุ่น E ีอืมเน,นี่เห็นไหมรุ่น E ีนะครับสะโพกขวาซ้ายไม่มีประเด็นอะไรนะครับแค่ทำสีเดี๋ยวต้องทำสีเก็บงานให้ คัสซีก็งามๆนะครับสวยงามนะครับอืนี่สวยนะครับนี่ก็สวยนะสวยงามนะครับนะมาดูฝั่งคนขับกันนิดนึงนะครับซอกประตูก็สวยเหมือนกันสวยเหมือนกันไม่ได้มีประเด็นอะไรยาแนวเล็บจิกไปเลยเห็นไหมยแลวเล็บแซมอ่ะให้ชัดๆหน่อยอนี่นะครับชัดเจนเนะียสวยนะสติกเกอร์เห็นไหมสวย ดูเนี่ยชัดเจนนะครับดึงเริงสวยนะครับนี่รอยอาร์อะไรเต็มเชัดเจนนะครับแล้วก็น็อตเสา A ด้านขวาสวยงามนะครับกุญแจรีโมทให้2ชุดนะครับทันนี้แล้วก็กุญแจไม่ใช่รีโมทอีกหนึ่งชุดแแกุญแจล็อกล้ออะไรนะครับพวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับนี่ปรับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับ รับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเช่นกันนะครับมาดูเลขไมห่ม่1 3 5 2กกิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับกระจกด้านข้างมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกทั้งหมดนะครับเต็มๆสวยนะครับจอดอยู่ที่บางนานะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมรี v ว่สมาร์ทแคป e เกียร์ธรรมดานะครับปี20ไม่แสนสามพันราคาคันนี้3ามแสนเกาหสอบาทนะครับสำหรับคันนี้นะใครสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้0ูนย์แปดหกมห้าอนะครับผมเดี๋ยวแซมส่งรูปภาพและเ,เงื่อนไขรายละเอียดไปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากคันนี้ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคีนี้แซมไปแล้วทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ